ฝ่าบาท ได้ข่าวว่าพระองค์มีพระประสงค์หาพระสหายร่วมเรียนให้องค์หญิง กระหม่อมคิดว่า แม้องค์หญิงจะทรงเป็นสตรีแต่ก็เป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง นอกจากความเป็นกุลสตรีแล้ว ยังต้องเรียนอย่างอื่นอีก กระหม่อมขอเป็น ผู้สอนวิชาให้องค์หญิง
จืออันเก่งกาจนัก ข้าต้องขอขอบใจแทนจืออีด้วย
กระหม่อมมีกล้ารับ
ทำเนียบรับเข้าร่วมเรียน เจียงเสวี่ยหนิงธิดารองเจ้ากรมคลังตระกูลเจียง
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นลูกหนิงไปได้
ฮูหยิน เจ้าดูไม่ผิดหรอก คนที่รับเลือกเป็นสหายร่วมเรียนเป็นยายหนูหนิงจริงๆ
แต่ท่านบอกข้าไว้ไม่ใช่เหรอ ว่าคนที่ท่านแจ้งชื่อไปก่อนหน้านี้เป็นลูกหุ้ยนี่นะทำไมถึงกลายเป็นยายหนูหนิงไปได้ล่ะ
เฮ้ย
ข้ารู้แล้ว
ฮูหยิน
ท่านหลอกข้าตั้งแต่ต้นจนจบท่านจงใจท่านหลอกข้า
ฮูหยิน นี่ พูดจาเหลวไหล
ข้าเหลวไหลอะไร
เรื่องนี้ข้าจะมั่วซั่วได้เหรอ รายนามนั่นต้องนำไปถวายรายงาน มันคือความเป็นไปของท่านตระกูลเจียงเลยนะ
แล้วเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เป็นฝีมือเจ้าสินะ เป็นฝีมือเจ้าใช่ไหมใช้ความเจ้าเล่ห์อะไรใช้กลอุบายแบบไหนเพื่อเปลี่ยนเอาชื่อตัวเองไปแทน
หากข้าทำเรื่องยิ่งใหญ่เช่นนั้นได้ ท่านแม่ควรดีใจถึงจะถูก เพราะตระกูลเจียงในวันหน้าก็หมดกังวลแล้ว
เจ้า จะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เอาเถอะฮูหยินเอาเถอะฮะ
เจ้า น่าโมโหชะมัด
หุยเอ๋อยังอยู่ที่นี่นะ ยายหนูหุย รายนามนี้ฝ่าบาททรงกำหนดมาใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่พ่อรับปากเจ้านะ วันหน้า หากมีโอกาสอีกแล้วก็พ่อจะรักษาโอกาสไว้ให้เจ้าจนได้
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ท่านพ่อท่านแม่อย่าได้เป็นกังวลเลย น้องหนิงถูกเลือกก็ถือว่าเป็นเกียรติของตระกูลเจียง ไม่ต่างกัน
เฮ้ย เด็กดี